สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ฝึกอังกฤษทุกวัน Podcast กดติดตามไว้ จะได้ไม่พลาดฝึกประโยคภาษาอังกฤษไปด้วยกันทุกวัน วันนี้เราจะมาเรียนรู้ประโยคเท่ๆ ที่เอาไว้เซอร์ไพรส์เพื่อนๆ อย่างประโยค "But I actually dig sports" ซึ่งแปลว่า แต่จริงๆ แล้ว ฉันชอบกีฬานะ หรือ แต่ฉันชอบกีฬาจริงๆ ค่ะ ประโยคนี้เป็นสำนวนภาษาพูดแบบ American English ที่ฮิตและใช้กันบ่อยค่ะ เอาไว้ใช้ตอนที่เราอยากจะบอกว่า เห็นแบบนี้จริงๆ แล้วฉันไม่ใช่อย่างที่คิดนะ คือใช้แก้ความเข้าใจผิด เวลาคนอื่นตัดสินเราจากภายนอกนั่นเองค่ะ ก่อนจะไปดูตัวอย่างการใช้ เรามาเจาะลึกคำศัพท์กันหน่อยนะคะ เพราะมีเกร็ดความรู้ที่น่าสนใจมากค่ะ คำแรกคือคำว่า dig ค่ะ ปกติเราอาจจะรู้ว่าแปลว่า ขุด ใช่ไหมคะ แต่ในภาษาพูดแบบเป็นกันเองหรือ slang คำนี้แปลว่า ชอบ สนใจ หรือบางทีก็แปลว่า เข้าใจก็ได้ค่ะ ข้อควรระวัง คำนี้มีความเป็น casual หรือไม่เป็นทางการสูงมากนะคะ เหมาะกับใช้คุยกับเพื่อนหรือคนสนิท ไม่ควรใช้ในเอกสารทางการค่ะ ตัวอย่างอื่นๆ ถ้าเห็นเพื่อนแต่งตัวมาสวย เราพูดได้เลยว่า "I dig your outfit" แปลว่า ฉันชอบชุดของเธอจัง หรือ "I dig this song" แปลว่า ฉันชอบเพลงนี้แฮะ คำต่อมาคือ actually actually แปลว่า จริงๆ แล้ว หรือที่จริงค่ะ หน้าที่ของมัน เรามักใส่คำนี้เข้ามาเพื่อแย้งความเข้าใจผิดของคู่สนทนาค่ะ เช่น คนอื่นอาจจะมองว่าเราดูเรียบร้อย ไม่น่าเล่นกีฬา เราเลยต้องใส่ actually เข้าไปเพื่อบอกว่า เห็นแบบนี้ แต่จริงๆ แล้วฉันชอบกีฬานะ คำสุดท้าย sports sports ก็แปลตรงตัวว่ากีฬาค่ะ สรุปทั้งประโยค "But I actually dig sports" จึงให้อารมณ์ประมาณว่า แต่เห็นอย่างนี้จริงๆ แล้วฉันอินกับกีฬานะ จะบอกให้ ทีนี้เราลองมาดูตัวอย่างการใช้ในสถานการณ์จริงกันค่ะ ตัวอย่างที่ หนึ่ง การสนทนาระหว่างเพื่อน สถานการณ์คือเพื่อนมองว่าเราดูไม่น่าจะเล่นกีฬา A พูดว่า "You don't seem like the sporty type" แปลว่า คุณดูไม่เหมือนเป็นคนสายกีฬา หรือคุณดูไม่ใช่สายกีฬาเลยนะ B พูดว่า "Nah, but I actually dig sports. I watch football every weekend." แปลว่า ไม่หรอก แต่จริงๆ แล้วฉันชอบกีฬานะ ฉันดูฟุตบอลทุกสุดสัปดาห์เลย ตัวอย่างที่ สอง ในที่ทำงาน A พูดว่า I thought you hated exercising. แปลว่า ฉันคิดว่าคุณเกลียดการออกกำลังกายซะอีก B พูดว่า Not really, but I actually dig sports. Basketball is my favorite. แปลว่า ก็ไม่เชิงหรอก แต่จริงๆ แล้วฉันชอบกีฬานะ บาสเกตบอลคือกีฬาที่ฉันชอบที่สุด ตัวอย่างที่ สาม การชวนคุยและเปรียบเทียบ สมมุติเพื่อนเราชอบทำอะไรชิลๆ แต่เราอยากชวนเขาไปทำอะไรมันๆ บ้าง Speaker พูดว่า I know you like relaxing stuff, but I actually dig sports. Wanna join me for a game sometime? แปลว่า ฉันรู้นะว่าคุณชอบอะไรชิลๆ แต่จริงๆ แล้วฉันชอบกีฬานะ อยากไปดูหรือเล่นเกมด้วยกันสักครั้งไหม Story time เรื่องเล่าสอนภาษา มีเรื่องของลูซี่ สาวออฟฟิศที่ดูเรียบร้อย เพื่อนๆ มักจะเข้าใจว่าเธอชอบนั่งอ่านหนังสือเงียบๆ ไม่ชอบขยับตัว วันหนึ่งตอนกินข้าวกลางวัน เพื่อนคนหนึ่งพูดขึ้นมาว่า Lucy, you probably hate all sports, right? แปลว่า ลูซี่ คุณคงเกลียดกีฬาทุกอย่างใช่ไหม หรือ ลูซี่ เธอดูไม่น่าจะชอบกีฬาเลยใช่ปะ ลูซี่หัวเราะแล้วตอบทันทีว่า No way, but I actually dig sports. แปลว่า ไม่มีทาง จริง ๆ แล้วฉันชอบกีฬานะ เพื่อนๆ ตกใจกันใหญ่ ลูซี่เลยขยายความต่อว่า I actually dig sports, especially tennis. I play every Saturday with my cousins. แปลว่า ฉันชอบกีฬาจริง ๆ โดยเฉพาะเทนนิส ฉันเล่นทุกวันเสาร์กับลูกพี่ลูกน้องเลย ผลปรากฏว่าตั้งแต่นั้นมา เพื่อนๆ เลยชวนลูซี่ไปดูแมตช์เทนนิสด้วยกันตลอด เธอสนุกมากและสนิทกับเพื่อนกลุ่มนี้ขึ้นเยอะเลยค่ะ เรื่องนี้ทำให้เห็นเลยนะคะว่า การกล้าพูดถึงสิ่งที่ตัวเองชอบ หรือ passion ช่วยเปิดโอกาสให้เราได้พบมิตรภาพใหม่ๆ ได้ค่ะ ใครจะไปรู้ว่าแค่ประโยคสั้นๆว่า I actually dig sports จะเปลี่ยนบรรยากาศในออฟฟิศได้ขนาดนี้ค่ะ สรุปนะคะ วันนี้เราได้เรียนรู้ประโยค but I actually dig sports ซึ่งเป็นสำนวนชิลๆ ไว้บอกเพื่อนว่า เฮ้ย จริงๆ แล้วฉันชอบกีฬานะ ลองนำคำว่า dig ไปใช้แทนคำว่า like ดูบ้างในบางโอกาส จะช่วยให้ภาษาอังกฤษของคุณดูมีสีสันและเป็นธรรมชาติขึ้นค่ะ Don't forget to follow Practice English Every Day so you don't miss any new episodes. And thank you for listening to Practice English Every Day podcast, where we help you LearnEnglish through idioms and sentences that you can use in your daily life. See you in the next episode. Goodbye.